หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่10เสือกึ่งพุทธกาลตอนท่านชาย ข้าพเจ้าและร้อยเอกเรืองปราดเข้าไปคว้าปืนคู่มือของโตที่ประตูนั้นช่วยกันยกเท้าถีบเต็มแรง 2-3 ครั้งสลักไม้ที่ใช้แทนบานพับก็หักและเปิดออกจากแสงไฟที่ตามไว้ในห้องครัวเราเห็นเสือตัวนั้นเพ่นจากท่าหมอบของมันเหมือนจ้องคอยท่าอยู่แล้วแต่ก็ต้องตีลังกากลับไปเพราะโซ่เส้นใหญ่ที่ล่ามไว้กระชากกลับได้ยินเสียงโลหะกระทบกันโกลงกลางเสียงคำรามของมันดังกึกก้องแต่ความสนใจของเรากำลังจดจ่ออยู่กับเสียงร้องให้ช่วยของพันตาซึ่งห่างออกไปทางเชิงเขาข้างหลังเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัดคราวนี้สลับกันระหว่างเจฟฟรีย์.404ของตาเกิลกับเสียงปืนอีกกระบอกหนึ่งก็พอดีเราถึงประตูหน้าและเปิดออกไปทันพอที่จะแลเห็นแสงสว่างจากร่างอันมหึมากระโจนลับตาไปในระหว่างป่าข้าวโพดและเนินเขาข้างขวาพร้อมด้วยเสียงร้องโอดครวญของพันตาและพร้อมด้วยร่างเล็กๆของตาเกิลยืนถือปืนหันปากกระบอกขึ้นฟ้าปล่อยกระสุนออกไปอีกหนึ่งนัด เราปราดเข้าไปที่แกร้อยเอกเรืองอุทานด้วยเสียงสั่นๆเหมือนคนที่กำลังจับไข้เสือตัวนั้นเขาร้องพันตาเสร็จอีกคนคุณพระช่วยไม่ใช่คุณนายสีดาต่างหากนายแกกำลังวิ่งตามมันไปทางโน้นตาเกิ้ลอธิบายเร็วตาเกิ้ลข้าพเจ้าตะโกนเดี๋ยวก็เสร็จอีกคนเร็วหน่อยเพื่อเราจะมีโอกาสแก้ไขทันเราผ่านไร่ข้าวโพดวิ่งตัดขึ้นไปบนเนินเขาหลังบ้านท่ามกลางแสงขมุกขมัวของดวงดาวอันดาลดาษอยู่บนท้องฟ้าทันพอที่จะแลเห็นแสงสว่างจากร่างอันมหึมาของเสือร้ายเพ่นหายลับไปหลังฝั่งโตรกใหญ่ ทันพอที่จะได้ยินเสียงพันตาร้องให้ช่วยเป็นครั้งสุดท้าย เสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่งครั้นแล้วทั่วบริเวณก็มืดสนิททุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงัดนอกจากเสียงน้ำตกที่แว่วมาไม่ขาดระยะและเสียงลมที่พัดต้องใบไม้ตะเกิ้ลยังคงนำหน้าพาเราวิ่งฝ่าความมืดเถาวัลย์และกิ่งไม้ที่ขวางหน้าตรงไปยังฝั่งโตรกที่แลเห็นเสือตัวนั้นเป็นครั้งสุดท้ายครั้นแล้วแกก็หยุดเมื่อแลเห็นร่างร่างหนึ่งยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหน้าห่างจากเราออกไปไม่ถึงวาเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นอย่างหงุดหงิดผิดหวังและเดือดดาลว่าหมดหนทางจะช่วยอะไรแกได้สายเสียแล้ว ข้าพเจ้ารู้สึกเสียววาบไปตามไขสันหลังคุณหมายถึงพันตาหรือครับสีดาค่ะดูในโตรกนั่นหล่อนชี้ลงไปข้างล่างแต่สิ่งใดที่สายตาอันคมอย่างประหลาดมหัศจรรย์ของหล่อนเห็นเป็นแต่เพียงเงามืดๆปรากฏอยู่ในก้นโตรกลึกแค่เอวเท่านั้น สำหรับสายตาของเราข้าพเจ้าเห็นตาเกิ้ลพึมพำอะไรอยู่ในลำคอแล้วก็หยิบไฟฉายซึ่งขัดอยู่ที่สะเอวของแกออกมา กระโดดลงไปข้างล่างจากแสงสว่างของมันนั่นเองยืนยันวาจาของสีดาอย่างชัดแจ้งพันตาตายสนิทหนังศีรษะของแกถูกถลกจากท้ายทอยไปปิดหน้าอันโชกไปด้วยโลหิตจนจำไม่ได้กางเกงขาสั้นตัวเดียวที่สวมอยู่หลุดออกจากกายโลหิตไหลปลีออกมาจากรอยเขี้ยวอันใหญ่ที่ก้านคอแต่กระนั้นอะไรก็ไม่น่าสมเพชเวทนาเท่ากับปรากฏว่ารอบตัวของแกพันไว้ด้วยสายสิญจน์อันยุ่งเหยิงในมือก็กำมีดจักตอกซึ่งโชกชุ่มไปด้วยเมือกโลหิตไว้แน่นแสดงว่าเมื่อศรัทธาในอำนาจเวทมนต์คาถาของแกแหลกสลายเมื่ออิทธิฤทธิ์ในทางไสยศาสตร์ใดๆไม่สามารถจะช่วยแกได้ชายชราผู้นี้ได้พยายามต่อสู้ด้วยอาวุธสิ่งเดียวที่แกมีอยู่จนวินาทีสุดท้ายท่ามกลางความเงียบกริบนั้นข้าพเจ้าได้ยินเสียงตาเกิ้ลสั่นเครือและเต็มไปด้วยความรู้สึกพึมพำอยู่ในลำคอว่า แกมันไม่น่าตายเลยพันตาแกมันกล้าเกินไปเพราะแกไม่รู้จักอันตรายจากมันถูกของแกพันตาไม่น่าตายคุณพระช่วยอะไรทำให้ฉันโง่แล้วก็ตาบอดไปอย่างนั้นนึกไม่ถึงว่าปุบปับมันจะดุร้ายขึ้นมาเช่นนี้สีดาพึมพำข้าพเจ้ามองตาหล่อนคุณหมายความว่าอะไรสีดาหูฉันแว่วเสียงฝีเท้ามันตั้งแต่ลงจากเนินนั่นแล้ว จมูกฉันก็ได้กลิ่นสาบของมันตามลมมาตั้งแต่ยืนอยู่กับคุณที่หน้าประตูแต่ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนนิสัยไปจากคราวก่อนๆจึงไม่ได้บอกให้ตะเกิ้ลกับพันตาเข้ามานอนเสียข้างในกว่าจะเฉลียวใจว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไปก็แก้ไขไม่ทันคุณหมายความว่าเสือตัวนั้นเคยเข้ามาที่นี่ ค่ะแทบทุกคืนจนกระทั่ง 2-3 วันสุดท้ายจึงหายไปข้อนั้นหรือครับที่ทำให้คุณเตือนผมว่าอย่าได้ตกใจเวลาเห็นอะไรแปลกได้ยินอะไรแปลกในกลางคืนค่ะเพราะขณะนั้นฉันรู้ว่ามันกำลังเข้ามาอย่างที่ฉันบอกแล้วคุณพระช่วยสีดาทำไมคุณไม่บอกผมให้รู้ สีดาคุณไม่รู้หรือว่าเสือตัวนี้แหละที่เราติดตามกันมาจากเขาพังเพราะเที่ยวกินคนเสียจนทั้งกาญจนบุรีพากันนอนตาไม่หลับหล่อนทรุดตัวลงนั่งบนตอไม้เหนือปากโตรกนั้นมันลิเคอร์ 6.5 มม.พาดอยู่บนตักสีหน้าและทุกอริยบทเคร่งเครียดเหมือนตกตะลึงพลึงเพลิดไปหมดเสียงที่เอ่ยขึ้นก็เลื่อนลอยไปไกล อะไรทำให้ฉันนึกไม่ถึงในข้อนั้น ถ้าเพียงแต่เราจะได้พูดกันถึงเรื่องนี้สักนิดเดียวถ้าเพียงแต่ฉันจะได้ซักถามถึงความประสงค์ในการไปการมาของคุณพันตาก็คงจะไม่ตายถ้ามันมีพันตาจริงอย่างชื่อหรือเชื่อตาเกิ้ลเตือนก็คงจะไม่ตายกะเหรี่ยงชราพึมพำแกหมายความว่าอะไรของแกตาเกิ้ลข้าพเจ้าถาม พันตาเชื่อคาถากันเสือเชื่อในเรื่อง เสกดินกระได้สายสิญจน์ของมันเกินไปนายตาเกิ้ลบอกให้นอนพ้นทางเดินออกไปสักหน่อยก็ไม่เชื่อบอกให้มันนอนใต้ต้นขนุนที่ตาเกิ้ลเอาหนามสะล้อมเอาไว้กันเสือกลับหัวเราะเยาะเวลาเสือเข้ามาหน้าจะเห็นเบาหรือเพราะอยู่ต้นทางกลับนั่งหลับตาสวดมนต์ตาเกิ้ลคิดว่ามันคงจะสวดจนเข้าไปอยู่ในปากเสือจึงได้สติร้องขึ้นเสียงปืนนัดแรกนะของแกถูกหรือเปล่า โอ้ยร้อยทั้งร้อยนายเพราะเป้าที่หมายของมันคือท้องฟ้าคุณก็เหมือนกันเหรอครับสีดาค่ะฉันออกมาเพื่อจะดูว่าแกหลับนอนกันอย่างไรเพื่อจะดูแลด้วยว่าไม่ให้เสือตัวนั้นเข้ามาใกล้แกเกินไป ใครจะไปรู้ว่ามันกลายเป็นเสือกินคนขึ้นมาแต่เมื่อไหร่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกระทันหันเกินไปมันคาบพันตาผ่านหน้าฉันไปในระยะใกล้จึงยิงขู่ออกไปยิงตัวน่ะคงได้แต่เสี่ยงต่อการไปถูกพันตาเข้านอกจากนั้นมีประโยชน์อะไรคะเสือพวกนี้ไม่เคยมีใครยิงตายข้าพเจ้าสะดุ้งทำไมคุณถึงรู้สีดาเพราะว่าชาวบ้านป่าแถวนี้เขาว่ากันอย่างนั้นและเพราะว่าฉันเคยลองมาแล้วตัวที่หนังปูพื้นห้องของคุณอยู่นั่นเหรอครับ ค่ะหล่อนพยักหน้าร้อยเอกเรืองเอ่ยขึ้นว่าแต่กระสุนนัดนั้นเข้าไขสันหลังไม่มีสัตว์อะไรในโลกจะทนอยู่ได้เปล่าเลยค่ะมันไม่ได้ตายด้วยกระสุนนัดนั้น งั้นตายด้วยอะไร ร้อยเอกเรืองเลิกคิ้วสีดายักไหล่กิริยาของหล่อนบอกความอ่อนระหวยโรยแรงและเหนื่อยใจไม่ทราบค่ะฉันจำได้แต่ว่า3 ปีมาแล้วเสือตัวนั้นเข้ามากินแพะที่ฉันเลี้ยงไว้ ลากซากมันไปทิ้งไว้ในหุบเขาลูกโน้น ฉันทนนั่งซากอยู่2 คืนพอมันเข้ามาก็ยิงกระสุนเข้าไขสันหลังอย่างที่คุณเห็นแต่มันก็ไม่ตายล้มชักดิ้นชักงออยู่ได้2 ถึง 3 กลับแล้วก็หนีไปได้ฉันไม่ได้วี่แววของมันอีกเลยจนกระทั่ง6 เดือนต่อมามันเข้ามาอาละวาดหมู่บ้านกะเหรี่ยงฟากเขาลูกที่ถัดไปฉันได้ข่าวก็รีบไปที่นั่นและติดรอยมันไปถึง3 วันจนกระทั่งเจอซากในถ้ำแห่งหนึ่งซากข้าพเจ้าทวนคำค่ะเสือตัวนั้นนอนตายอยู่โดยไม่มีบาดแผลอะไรอีกเลยนอกจากแผลเก่าซึ่งเกือบหายสนิทแล้วเรา3 คนมองดูตากันอย่างอัศจรรย์ใจ ในตาของแต่ละคู่เหมือนกับจะถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่ากรณีของเราจะคล้ายกับของสีดาข้าพเจ้ารู้สึกใจเต้นแรงเต็มไปด้วยความคาดหมายขณะที่ตามด้วยเสียงซึ่งอดบอกความตื่นเต้นไม่ได้ว่า กรุณาบอกผมหน่อยครับสีดา ตัวนั้นตัวที่คุณยิงตายมีแสงสุกเรืองเป็นประกายฟอสฟอรัสอย่างตัวนี้หรือเปล่า อ๋ออย่างเดียวกันค่ะเพียงแต่ว่าตัวที่ฉันได้เป็นตัวเมียแต่ตัวนี้คิดว่าคุณคงทราบดีจากรอยของมันแล้วเป็นตัวผู้คุณพระช่วยร้อยเอกเรืองร้องไม่ใช่ตัวเดียวอย่างที่เราเข้าใจกันมันพิลึกกึกกือไปกว่าที่เราเข้าใจคุณยังจำทางไปถ้ำนั้นได้ไหมครับสีดา ผมหมายถึงถ้ำที่เสือตัวนั้นไปนอนตายข้าพเจ้าหันไปถามหล่อนจำได้ไม่มีที่ไหนในป่านี้ที่ฉันเคยผ่านแล้วจะกลับไปอีกไม่ถูกแต่คุณคิดอะไรขึ้นมาคะคุณศักดิ์ตัวหลังนี้ถูกปืนจากผมและตาเกิ้ลมาจากเขาพังยิ่งเสียกว่าเจ้าตัวที่ตายเคยถูกจากคุณเป็นไปได้ไหมครับสีดาว่าอวสานของมันจะลงเอยอย่างเดียวกันไปตายในถ้ำถ้ำนั้นยังไม่ทันที่หล่อนจะตอบประการใดเราทุกคนก็สะดุ้งรู้สึกเดือดเย็นเฉียบไปทั้งกายเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะก้องดังมาเหนือเนินเขาอันมืดข้างหน้า รู้ดีตั้งแต่ก่อนภาพอันขาวโพลนปรากฏอยู่ตะคุ่มขึ้นในแสงสลัวระหว่างเงาไม้เหล่านั้นว่าเป็นใครตะเกิ้ลเงยหน้าขึ้นจากศพของพันตาผู้น่าสงสารหันไปทางทิศนั้นพลางกระซิบว่าตาชีปะขาวเฮงซวยคนนั้นอีกแล้วนายขอไฟฉายให้ฉันทีตะเกิ้ลร้อยเอกเรืองกระซิบนายทหารเรืองจะเอาไปทำไมเอาเถอะขอให้ฉันดูหน้าแกชัดๆสักหน่อยตลอดเวลาตาชีปะขาวคนนั้นคงหัวเราะต่อไปในแสงสลัวระหว่างเงาไม้นั้น ร่างอันขาวโพลนและสูงตระหง่านของแกแลดูเหมือนปีศาจหรืออสุรกายมากกว่าจะเป็นมนุษย์ปุถุชน เราทั้งสามคนแลเห็นสีดายืนตัวแข็งเป็นท่อนไม้นับแต่ชั่วขณะแรกที่ได้ยินเสียงหัวเราะนั้นหล่อนพึมพำอยู่ในลำคอว่าฉันไม่เชื่อคุณพระช่วยฉันไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้คุณไม่เชื่อว่าอะไรจะเป็นไปได้ครับสีดาข้าพเจ้ากระซิบถามหล่อน เสียงหัวเราะนั่นช่างเหมือนกันเหลือเกินเหมือนกันจริงๆหล่อนพูดยังไม่ทันขาดคำแสงไฟฉายในมือของร้อยเอกเรืองก็พุ่งปราดขึ้นไปที่ร่างซึ่งแลเห็นขาวโพลนอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างกระทันหันแสงไฟฉายดวงนั้นต้องร่างอันสูงตระหง่านของตาชีประขาวต้องหน้าซึ่งดำเหมือนทาด้วยดินหม้อและในตาทั้งคู่ที่พองโตครั้นแล้วแกก็ยกมือขึ้นปิดหน้าก้มหลบราวกับว่ามันเคืองตาพร้อมด้วยเสียงร้องตะโกนอย่างโกรธจัดเจ้าบังอาจอย่างไรถึงฉายไฟดูหน้าข้าบังอาจอย่างไรถึงได้พยายามตามมาถึงที่นี่ลืมที่ข้าเตือนเสียแล้วหรือว่าให้กลับไปตามมาทำไมกันคืนนี้หนึ่งในสี่คนของพวกเจ้าจอดไปแล้วคืนต่อไประวังว่ามันจะเป็นคนหนึ่งคนใดในพวกเจ้าที่เหลืออยู่ กลับไปเชื่อข้ากลับไปสู่ที่ซึ่งเจ้าจากมาก่อนที่เจ้าจะไม่มีโอกาสได้กลับไปฉันไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ไม่เชื่อเลยแต่มันก็เป็นความจริง สีดาพึมพำต่อไป นี่เป็นครั้งสุดท้าย กลับไปทีเดียวกลับไปเสียก่อนที่ความตายจะมาถึงทุกคนตาชีปะขาวนั้นตะโกนมาอีกสีดาได้ฟังก็ก้าวออกไปข้างหน้าก้าวหนึ่งยืนตะลึงอยู่กับที่เหมือนถูกมนต์สะกดในตาทั้งคู่เพ่งไปยังร่างนั้นเบิกโพลงเหมือนผีหลอกชั่วขณะหนึ่งหล่อนโอนเอ็นเหมือนจะล้มลงร่างอันสูงโปร่งเอียงกระเทเร่ไปข้างหน้าแล้วก็ถอยเปปากกลับมาข้างหลังริมฝีปากก็ขมุบขมิบเป็นไปไม่ได้โอ้ยเป็นไปได้อย่างไรท่านชายหล่อนร้องเสียสุดเสียงเสียงหัวเราะเหมือนคนบ้าก้องกังวานลงมาตอบเสียงของหล่อนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะอันตรธานไปในเงามืดของบริเวณป่าข้างหลังทั้งภาพและเสียงสีดาคุกเข่าลงยกมือขึ้นปิดหน้าพรรณนาต่อไปตาเกิ้ล จะให้ตาเกิ้ลทำยังไงกะพันตาต่อไปดีนายข้าพเจ้าปล่อยไว้อย่างนั้นแหละตาเกิ้ลเราจะลองนั่งซากอีกครั้งบางทีมันจะเข้ากินอย่างวังโพสีดาป่วยการค่ะฝังเสียดีกว่าอย่างไรเสียก็คงไม่เข้าเพราะถูกเรายิงขับไล่ไปเช่นนั้นพาฉันกลับดีกว่าแล้วค่อยเจรจากันต่อไป คำแนะนำของสีดาเต็มไปด้วยเหตุผล ด้วยเหตุนี้เองเราจึงช่วยกันขุดหลุมฝังศพพันตาบนฝั่งโตรกใกล้ๆกับที่แกตายการเดินทางกลับที่พักของเราเต็มไปด้วยความเงียบเหงาและอึดอัดทุกคนก็อิดโรยสีดาไม่ปรีปากอะไรเลยจนคำเดียวตลอดทางกลับบ้านจนกระทั่งถึงกระท่อมและนั่งพักกันอยู่เป็นนานหล่อนจึงได้เอ่ยขึ้น คุณแน่ใจกันหรือคะว่าภาพนั้นไม่ใช่ภาพลวงตา ผมขอรับรองสีดาเพราะว่านี่เป็นครั้งที่สามที่เราได้เผชิญหน้ากับตาชีปะขาวคนนั้นงั้นก็ท่านชายคุณหมายความว่าอะไรกันสีดาชั่วขณะหนึ่งสีดานั่งนิ่งลักษณะของผู้หญิงที่แข็งแกร่งจนเกือบจะกล้าวอันตรธานไปชั่วขณะหนึ่งหล่อนกลับเป็นผู้หญิงที่เคราะห์ร้ายเป็นภรรยาที่ถูกทอดทิ้งไว้ในป่าให้เผชิญกับพยันตราย108,000ประการใบหน้าอันงามของหล่อนซีดเผือด มือข้างหนึ่งยกขึ้นกุมขมับไว้ จำที่ฉันบอกได้ไหมคะคุณศักดิ์ว่าท่านชายตายไปแล้วเมื่อ2 ปีก่อน ผมจำได้ ฉันหมายถึงตายทั้งเป็น ผมยังไม่เข้าใจ สีดานั่งนิ่งไปอีกครู่หนึ่ง สีหน้าก็เปลี่ยนไปทุกขณะครั้นแล้วก็ดูเหมือนหล่อนจะคุมสติได้ฉันรู้ว่าคุณไม่มีวันจะเข้าใจจนกว่าคุณจะได้รู้เรื่องเดิมโปรดอย่าให้ฉันต้องบอกนามจริงของท่านขอให้ฉันเล่าให้คุณฟังอย่างที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังอย่างย่อๆพอเข้าใจ เชิญครับสีดา ท่านชายกับฉันรักกันและแต่งงานกันก่อนหน้าที่จะอพยพจากกรุงเทพมาอยู่ที่นี่ราว2 ปี ไม่ใช่เพราะชอบชีวิตเช่นนี้มาแต่แรกหากเพราะความจำเป็นบังคับเกี่ยวกับอะไรกันครับสีดาโรคเก่าของท่านชายกำเริบและภายหลังที่พยายามรักษามาเกือบทุกหมอแล้วไม่หายเราก็ตกลงใจชวนกันออกมาอยู่ที่นี่ จริงเวลานี้ทั้งยาที่ผลิตขึ้นใหม่และความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์อาจจะทำให้โรคนั้นไม่เป็นโรคที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เพราะความอายว่ามันเป็นโรคที่สังคมรังเกียจท่านชายจึงพยายามปกปิดคนอื่นๆรู้อยู่ก็แต่ฉันคุณเข้าใจหรือยังคะเราชวนกันออกมาอยู่ที่นี่ก็เพื่อให้พ้นจากสายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจของพวกนั้น ชั้นแรกเราก็อยู่กันด้วยความสุขและความสงบดีจนกระทั่งท่านชายมีอันเป็นไปไม่ใช่ท่านชายคนเก่าชีวิตที่เคยราบรื่นของเราก็เริ่มเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานเพราะโรคร้ายนั่นหรือครับสีดาเปล่าค่ะโรคเรื้อนเป็นแต่เพียงชนวน การเล่นทางวิปัสสนาต่อมาก็ศรัทธาในไสยศาสตร์อย่างจริงจังสิคะที่ทำให้ท่านชายไม่เป็นท่านชายท่านเชื่อในสิ่งที่ฉันไม่เคยเชื่ออย่างอิทธิปาฏิหาริย์อย่างการถอดดวงวิญญาณและการอยู่ยงคงกระพันชาตรีนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดขัดแย้งกันบ่อยๆ จนกระทั่งท่านชายเกิดหงุดหงิดรำคาญใจในที่สุดก็เหนี่ยวรั้งสติไว้ไม่ได้ ถึงกับทำร้ายและตบตีฉันดูหล่อนชี้ให้ดูแผลเป็นที่หน้าผากอันเป็นเหตุให้ที่ตั้งวางคิ้วทั้งคู่คลาดเคลื่อนไป นี่แหละค่ะแผลจากการขัดแย้งกันครั้งสุดท้ายตั้งแต่นั้นมาท่านชายก็หายไปจากบ้านเท่ากับตายไปจากชีวิตของฉันไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมาพบกันอีกในรูปนี้ไม่ได้คิดได้ฝันจริงๆแต่ผู้หญิงเราเป็นโรคใจอ่อนขี้สงสารสัญชาตญาณของมารดาด้วยกันทั้งนั้นฉันเพิ่งได้คิดเดี๋ยวนี้เองว่าทำอย่างไรฉันก็ตัดไม่ขาดจากท่านชายฉันเพิ่งได้คิดจริงๆว่าถ้าแต่ก่อนท่านชายต้องการฉันในเวลานี้ท่านชายจะยิ่งต้องการมากขึ้นกว่านั้นหลายสิบเท่าผมเข้าใจครับสีดาแล้วก็เห็นอกเห็นใจแต่คุณจะทำอย่างไรต่อไปพยายามหาวิธีเอาท่านชายกลับมาบ้านให้ได้สิคะแต่เวลานี้คุณก็รู้ว่าการติดตามท่านชายหมายถึงการตามเสือตัวนั้นด้วยสีดาได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> แน่ละฉันรู้เพราะฉะนั้นฉันจึงตกลงใจว่าจะร่วมทางไปกับพวกคุณร้อยเอกเรืองจ้องดูหล่อนตาค้าง คุณตั้งใจอย่างนั้นจริงๆเหรอครับสีดาค่ะแล้วก็รู้ด้วยว่าจะพบท่านชายกับเสือตัวนั้นที่ไหน ที่ไหนครับสีดาข้าพเจ้าถามด้วยความกระตือรือร้น ในถ้ำที่ฉันพบซากของนางตัวเมียคู่ของมันคราวก่อนเราสามคนได้แต่จ้องดูตากันโดยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรถูกสีดาซบหน้าลงกับฝ่ามือทั้งสองซึ่งชันศอกอยู่บนโต๊ะสักครู่ก็เงยหน้าขึ้นอีกพลางก็พึมพำต่อไปในตาก็เป็นประกายขึ้นเหมือนคิดอะไรได้ฉันอยากจะว่านึกออกแล้วล่ะว่าอะไรทำให้มันตาย อะไรครับสีดาอย่าเพิ่งให้ฉันตอบในเวลานี้ในถ้ำถ้ำนั้นมีอะไรหลายอย่างที่ฉันสงสัยมีอะไรหลายอย่างที่สะดุดใจเพียงแต่เวลานั้นไม่มีเวลาจะสำรวจให้ละเอียดถี่ถ้วนได้ขอโทษฉันประเดี๋ยวคุณศักดิ์ฉันจะให้คุณดูอะไรหล่อนลุกขึ้นไปเปิดประตูห้องนอนหายเข้าไปข้างในสักครู่ได้ยินเสียงเปิดตู้เสียงไขกุญแจและลิ้นชักเลื่อนเงียบไปไม่ถึง5 นาทีก็กลับออกมาใหม่ในมือถือห่อกระดาษห่อหนึ่งซึ่งหล่อนวางลงบนโต๊ะแล้วคลี่ออกช้าๆต่อมาก็ยืนตัวตรงยกมือชี้พลางร้องว่าดูค่ะคุณศักดิ์คุณพระช่วยสีดาคุณได้มาจากไหนในถ้ำนั้นขวานของมนุษย์ล้านปี ร้อยเอกเรืองตะลึงอยู่นานอย่างที่ Professor คาร์ลไฮเดอร์ค้นพบที่บ้านเก่าตำบลจระเข้เผือกบนฝั่งแควน้อยและอย่างที่เขาพบกันที่เขาอึมครึมคุณเอาเกวียนไปขนได้จากในถ้ำนั้น ฉันเองพบกระดูกโบราณกะโหลกศีรษะเสือฟันเลื่อย Saber-tooth Tiger สมัยก่อนประวัติศาสตร์และกระดูกสัตว์ดึกดำบรรพ์ในตอนลึกเข้าไป คุณสนใจทางนี้ด้วยหรือครับสีดาข้าพเจ้าซักเปล่าเลยค่ะดิฉันเคยศึกษาบ้าง คุณจะพบหนังสือประวัติศาสตร์ของเวล และตำราของใครต่อใคร108ในตู้นั้น การบำเพ็ญญาณสมาบัติของโยคีวิปัสสนาทางพระพุทธศาสนาและคัมภีร์เก่าของพวกพราหมณ์ซึ่งท่านชายพยายามขนติดตัวมาร้อยเอกเรืองคุณหมายความว่าท่านศึกษาวิชาเหล่านี้ตั้งแต่ยังอยู่ในพระนครจนออกมาอยู่ที่นี่หรือสีดาค่ะและสิ่งใดที่ท่านทำไม่สำเร็จเมื่ออยู่ในเมืองท่านทำได้เมื่ออยู่ในป่าสามารถบังคับสัตว์สามารถเพ่งญาณกสิณสามารถเข้าสมาธิได้ไม่ต้องนอนไม่ต้องกินอยู่ได้หลายๆวัน สิ่งเดียวเท่านั้นที่ท่านไม่สามารถทำได้คือรักษาโรคร้ายนั่นให้หาย ท่านอาจบังคับได้เพียงไม่ให้มันลุกลามไปแต่ผิวหนังก็เปลี่ยนไปทุกทีจากเนื้อสองสีจนดำเป็นตอตะโกอีกครั้งหนึ่งเราสามคนมองตากันขันแล้วตาเกิ้ลก็ยกมือขึ้นเกาคางพลางก็พึมพำเบาๆคราวนี้ตาเกิ้ลเข้าใจแล้วว่าทำไมเสือตัวนั้นถึงไม่ทำอะไรท่านชายชีปะขาวตาเกิ้ลเข้าใจอีกด้วยว่าทำไมเจอเราทีไรหัวเราะได้หัวเราะดี เอาอีกแล้วนาย จากหน้าต่างที่เปิดออกไปสู่เชิงเขาข้างหลัง เสียงลมในเวลากลางคืนพัดอู้เข้ามาข้าพเจ้าได้ยินเสียงน้ำตกแว่วๆได้ยินเสียงยอดข้าวโพดลู่ไปตามลมแสกสากแต่เหนือสิ่งเหล่านั้นทุกคนได้ยินพร้อมกันหมดถึงอีกเสียงหนึ่ง เสียงซึ่งได้ยินทีไรทำให้ข้าพเจ้าขนลุกซ่าและเย็นว่าไปตามไขสันหลังทีนั้นเพราะมันเป็นเสียงหัวเราะของตาชีประขาวเสียงท่านชายผู้วิกลจริตของสีดาดังตามลมมาแต่ไกลอย่างจะแจ้งชัดเจนเป็นอยู่สักครู่ก็เงียบไปสายตาเราทุกคู่เพ่งจับอยู่ที่ช่องหน้าต่างนั้นแต่ทันใดที่กังวานเสียงสุดท้ายที่ขาดห้วนไปนั่นเองสีดาก็ปราดเข้าไปถึงและตะโกนเสียสุดเสียงท่านชายกลับมาหาฉันก่อนอย่าเพิ่งไปท่านชาย